เดี๋ยวขอกินน้ำก่อน อุ้ยเดี๋ยวเหมือนไมค์มีสวนไม่เอา สวัสดีครับผมสวัสดีนานักตกปลาหรือผู้ชมที่เข้ามาชม วิดีโอนี้ตอนนี้นะครับผมขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็วันนี้ผมไม่ได้ไปตกปลาที่ไหนนะครับผมไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผมมาเปิดคลิปแถวๆนี้แถวๆห้องแถวๆไหนนะครับผมก็ผมไม่ได้ไปตกปลาที่ไหนนะครับผมพอดีเมื่อ 3-4 วันก่อนนะผมไปเจอคอมเมนต์หนึ่งในคลิปใต้คลิปผมนะครับผม ชื่อนะมินนี่นะครับผมถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะเขาได้คอมเมนต์บอกว่าทำคลิป แนะนำการตกปลานิลสำหรับมือใหม่ให้ดูหน่อยนะครับผมก่อนอื่นผมก็ต้องขอ บอกก่อนขอกล่าวก่อนนะครับผมไม่ใช่มืออาชีพหรือเซียนในการตกปลานะครับผมก็เป็นแค่เด็กบ้านๆในการตกปลาชอบหรือว่ารักในการตกปลาเฉยๆนะครับผม ก็อันนี้ครับผมมือใหม่นะครับผมยอมรับว่าผมก็เป็นมือใหม่นะครับผมสิ่งที่ผมใช้คำว่าแชร์เทคนิค ใช้คำว่าเทคนิคดีกว่าเนาะเพราะว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่าทางการดูอาจจะเป็นแบบ มีวิชานิดนึงครับผม ก็ผม สิ่งที่ผมจะแชร์ในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าผมแชร์ในจากประสบการณ์ที่ผมได้ไปตกมานะครับผมหรือว่าท่านไหนที่เป็นเซียนเป็นโปรในการตกปลานิลหรือว่าเป็นมืออาชีพนะที่หลงเข้ามาดูในคลิปนี้นะผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมขอขอบคุณมากที่ท่านหลงเข้ามาชมคลิปนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเอางี้ เริ่มกันเลยดีกว่านะครับก่อนที่จะไปเริ่ม แชร์ผมใช้คำว่าแชร์มากกว่านะครับเนาะส่วนมากผมจะชอบใช้คำว่าแชร์ประสบการณ์หรือว่าแชร์เทคนิคมากกว่านะครับเนาะก็ ก่อนที่จะไป รับฟังสิ่งที่ผมจะแชร์ในต่อไปนี้อย่าลืมนะฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยให้คลิปนี้ด้วยนะครับผม มาเรามาเริ่มตั้งแต่อันไหนก่อน คันเบ็ดก่อนเนาะคันเบ็ด ก่อนอื่นนะครับผมบอกก่อน อุปกรณ์แบรนด์พวกนี้นะครับผมเขาไม่ได้สนับสนุนผมนะ แต่ผมก็ จะมารีวิวเชิงรีวิวในคลิปนี้ด้วยนะครับผมมาไม่เสียเวลาไปกันดีกว่า สำหรับการตกปลานิลของผมนะครับผม คันเบ็ดที่ผมใช้ณ ทุกวันนี้นะครับผมใช้เป็นอาชิโน่นะครับเห็นไหม นี่ครับ น่าจะเห็นนะครับเนี่ย ไม่รู้โฟกัสไหมนี่ครับอาชิโน่สปาร์ตันนะครับผมตัวนี้เป็นสปาร์ตันตัวเก่านะครับผมก็ weight ตัวนี้อยู่ที่นี่นะครับ 85 นะครับผมเวทน้ำหนักอยู่ที่ 10-30 กรัมนะครับผมอันนี้เป็นงานสำหรับปลานิลที่ผมใช้อยู่ทุกวันนะครับที่ทุกคลิปที่นานาดูคลิปผมจะใช้เวท กับคันนี้นะครับผม สำหรับตัวรอกนะครับผมรอกผมจะใช้เป็นเรียวบีบอกก่อนนะครับรอกจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นเรียวบีก็ได้นะครับเป็นรอกอะไรก็ได้นะครับตามงบประมาณที่เราสามารถจับจ่ายใช้สอยหรือว่าตามงบประมาณที่เราสามารถจับต้องได้นะครับผมก็โดยส่วนตัวแล้วของผมก็จะมีตัวเรียวบีนะครับ2ตัวนะครับแล้วก็จะตัวเป็นตัวรอก ของผมอีก2ตัวนะครับผมก็ตัวนี้เป็นเรียวบีเบอร์ 2,000 นะครับนี่ครับเรียวบีเบอร์ 2,000 เนี่ยก็จะอยู่ไซส์ประมาณนี้จริงๆผมว่าอยู่งานหน้าดินของปลานิลนะในความคิดส่วนตัวนะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ 2,500 2,000 2,500 ถึง 3,000 เนี่ยผมว่ากำลังดีนะครับในความคิดส่วนตัวผมนะครับผมว่ากำลังดีเลย อันนี้เป็น คันนะครับเนาะคัน รอกนะครับเนาะต่อไปเป็นสายนะครับสายที่ผมใช้ผมจะใช้เป็น สาย โอโกวา นะครับผม12 ปอนด์โหลดนะครับหน้าตัดอยู่ที่ 0.26 นะครับก็ราวๆก็12 โหลดตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ8 ถึง 10 ปอนด์ครับผมเนี่ยนะหลายท่านก็สงสัยว่าเบ็ดสายประมาณนี้เอาไปใหญ่ไหวไหมก็ตามที่ผมคิดผมมาไซส์ 5-6 โลก็เอาอยู่นะครับนี่ประมาณนี้สายผมนะครับเนี่ยโอเค ต่อไปชุดสายหน้านะครับผมนะอันนี้มันอยู่ในห้องเนาะมันต่อไม่ได้นี่ก็จะเป็นปลายของผมเลย นี่ครับผม โอเค ต่อไปอุปกรณ์สายหน้านะอุปกรณ์สายหน้านะอันนี้แนะนำอุปกรณ์กันนะ อุปกรณ์สายหน้า ส่วนมากผมจะตกเป็นตะกร้อวิ่งเนาะท่านผู้ชมนะถ้าใครได้ดูคลิปผมประจำนะ FC ผมนะเขาจะรู้เลยนะนะ FC ผมจะรู้ว่าผมจะตกเป็นตะกร้อวิ่งหมดเลยนะครับเนาะตะกร้อวิ่งก็ประมาณนี้นะครับผมจะใช้เป็นตะกร้อ3 เซนนะครับเห็นไหม ไม่รู้ว่าเห็นไหมเนี่ย มันโฟกัสไหมเนี่ยผมใช้กล้องหลังโทรศัพท์มือถือในการถ่ายนะครับตอนนี้ นี่ครับผม เนี่ยเห็นไหมครับนี่ เป็นตะกร้อขนาด3 เซนเป็นตะกร้อวิ่งนะครับเป็นตะกร้อพาเพลินนะครับผม อันนี้ก็เป็นตะกั่วนะครับผมชุดใส่หน้านะครับเป็นตะกั่วไม่รู้เห็นไหม นี่ ตะกั่วนี่อยู่ประมาณ15 กรัมนะครับผมเป็นตะกั่วรูปมะเฟืองนะครับนี่15 กรัมนะครับผมก็ต่อไปเป็นตัวเบ็ดนะครับผม ตัวเบ็ดผมจะใช้ประมาณเบอร์1เบอร์2ของจีนุนะครับ ไม่งั้นก็ 0.8 นะครับผมอันนี้ตัวเบ็ดที่ผมใช้ตัวนี้ผมจะเป็น อิเซมะเบอร์5นะครับน่าจะเทียบเท่าประมาณเบอร์ 0.5 0.8 หรือว่าเบอร์1นะครับ ผมก็จำไม่ได้ผมก็ใช้ประมาณนี้ครับผมแต่ชิ่งนะชิ่งผมจะอยู่ตรงนี้นี่ครับ ประมาณ3 นิ้วนะครับผมนี่ประมาณนี้ โอเคอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับเนาะ ก็ อะไรลูก ชุดพ่อไว้ในฮะในนั่นไง ในห้องที่มีแอร์ ในห้องอ้ายอ่ะ ในห้องนอนอ่ะ อันนี้คือชุดสายหน้านะครับผมก็ เดี๋ยวเขาจะงงว่าตะกร้อวิ่งต่อกันยังไงมาเดี๋ยวผมต่อให้ดูเลยก็ได้ครับ ก็วิธีใช้ก็คืออันดับแรกนะครับ ก็ เอาตะกั่วนะครับ เอาสายร้อยไปใส่ร้อยตะกั่วเข้าไปเลยครับ นี่นะครับ แล้วก็อันต่อไปนะครับ แล้วก็เอาสายเมนใส่นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ นี่ แล้วตามด้วยลูกปัดนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวเบ็ดนะครับ ผูกเข้าไปเลยครับผม การผูกตัวลูกหมุนก็เอาตามความถนัดของนานานะครับ ก็ไม่ได้ฟิกว่าต้องผูกยังไงนะครับ มันถึงจะกิน ผูกไม่ให้หลุดอ่ะปลากินอ่ะมันได้ตัวหมดเลยครับ โอเค สักประมาณ 4-5 รอบ แล้วก็สอดไป นี่เป็นตะกร้อวิ่งนะครับ อันนี้สายมาจากเมนนะครับผม ก็ใส่ตะกร้อเข้าไปนะครับ แล้วก็ ใส่ตะกั่วเสร็จนะครับ แล้วใส่ตะกร้อนะครับ แล้วก็ตัวลูกปัดนะครับ เป็นตัวกันกระแทกสำหรับไอ้เวลาไอ้ตัว ตะกร้อมากับชนกับตัวเนี่ยครับ ตัวที่เราผูกนะครับ กันกระแทกไว้ แล้วก็ตัวเบ็ดนี่ครับ ตัวเบ็ดผมจะใช้ประมาณชิ่งไม่ยาวนะครับ ชิ่งประมาณนี้ 2-3 นิ้วนะครับ เนี่ย 2-3 นิ้ว ใช่ ก็ประมาณนี้ครับ นี่เป็นแนวทางในการตกปลานิลนะครับผม นี่เป็นแนวทางในการใช้อุปกรณ์นะครับในการสำหรับตกปลานิลนะครับผมสำหรับ ฉบับนักตกปลาพาเพลินนะครับผม <laughs> ท่านอื่นอาจจะ พูดในเชิงที่แบบว่า เข้าใจมากกว่านี้ครับผม อันนี้ผมก็พยายามสุดๆแล้วนะครับผมกับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ อันนี้มีประมาณนี้ของผมนะ ก็ พูดอะไรต่อดีอ่ะ มีแค่นี้ผมใช้แค่นี้อีกอันนึงที่สิ่งสำคัญที่พลาดไม่ได้ในการตกปลานิล คือนี่หนึ่งใช้ตัวเบ็ดตัวเล็ก เวลาเกี่ยวโฟมเม็ดโฟมนะครับ
อ่ะเลย
เนี่ยงานปลานิลนะครับ เม็ดโฟมต้องเม็ดเล็กๆประมาณนี้นะครับ เห็นไหม เนี่ยผมก็จะเกี่ยวนะครับผม เกี่ยวนี่เห็นไหมครับ อันนี้ครับ นี่คือชุดสายหน้าของมัน เห็นไหมครับ โอเค นี่นะครับ เวลามันอยู่ในน้ำเหยื่อก็จะแตกตัวแบบนี้ครับ ถ้านานาสังเกต เม็ดโฟมนะครับเม็ดโฟมจะลอยอยู่ แถวๆกับพื้นดินนะครับเห็นไหม เม็ดโฟมมันจะไม่ลอยขึ้นมานะครับเวลาเหยื่อมันแตกฟุ้งไหมครับฟุ้งมากนะครับปลานิลก็จะเข้ามาเก็บเศษเหยื่อเศษอะไรครับตามพื้นดินแต่เผอิญว่าตัวเบ็ดของเราครับอยู่ที่ติดดินมันก็กินนะครับผม เนี่ยมันก็อยู่ในลักษณะแบบนี้ครับผม
นี่นะครับตะกร้อพาเพลินนะครับ ดู ปลานะครับมันจะไปแบบไม่รู้ตัวนะครับ นี่มันทีแรกมันจะอยู่แบบนี้นะครับ
คุยดีๆนะ คุยไปเรื่อยนะ
มันจะอยู่แบบนี้มันก็จะพาสายไปนะครับ มันไปแบบไม่รู้ตัวครับ แต่เราเห็นอาการของเบ็ดแล้วเราก็จะวัดเลยนะ
ทำไมอ่ะ
นี่ตะกร้ออยู่ข้างหลังนะครับ
กำลังตีเบ็ดปลามันกำลังเข้า คิดว่าเบ็ดว่าติดต่อ
บางครั้งปลามันโดนตัวเบ็ดมันไม่รู้ตัวนะครับ ก็พาเพลิน
ตัวเอาตัวเบ็ดนอนกองพื้นเนี่ยเกี่ยวเป็นโฟมไม่เล็กนะครับมันเข้ามาโฉบปุ๊บนะปุ๊บมันดึงปุ๊บเนี่ยมันลากออกไปเลย แล้วไปคันเรากดเราวิ่งไปสับเลย ยังไงก็ได้ตัวครับผม เนี่ยก็ บอกไงเดีย มันก็ต้องอยู่หน้าที่หน้างานอีกทีเนาะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ คลิปทุกคลิปที่ผมออกหมายนะครับผมจะมีเขาเรียกว่าอะไรเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการสอดแทรกระหว่างคลิปเสมอนะครับก็ถ้าให้มาทำคลิปแบบนี้มัน ในส่วนตัวแล้วมัน ไงเดีย มันเขินอะเราก็ไม่ได้เป็นมืออาชีพหรือว่าเป็นเซียนอะ แล้วเรามาผมมาแนะนำเงี้ยบางครั้งผมก็เขินนะพูดตรงเอาจริง <laughs> เอางี้ดีกว่า ใครอยู่โซนใกล้ๆแถวๆเชียงใหม่ลำพูนอะ ใครอยากมาตกปลากับผมอะlearning อะ สอนแบบ learning อะได้ ผมสอนให้ได้ผมเทรนให้ได้ผมแชร์เทคนิคให้ได้แต่มาแชร์ผ่านอย่างนี้ผมก็เขินๆเหมือนกันนะบอกตรงนะ ก็มีประมาณนี้นะครับอ่ะผมก็ไม่รู้จะ ให้เทคนิคอะไรแล้วยังไงแล้ว นะครับ เอางี้ดีกว่าใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับการตกปลานิลนะ หรือว่าใครอยากแชร์ ประสบการณ์สิ่งที่ผมพูดไปมันอาจจะขัดแย้ง ผมรับฟังได้หมดนะครับผมก็ ถือว่าเป็นการแชร์หรือแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของกันและกันนะครับ นะ ก็คลิปนี้ ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็อย่างน้อยผมก็มาตอบ คอมเมนต์ในการทำคลิปของน้ามินนี่ให้แล้วนะครับผม คลิปนี้ก็เขาเรียกว่า น้าๆหลายๆท่านนะครับอาจจะได้ไปไม่มากก็น้อยนะครับผม ใครอยากรู้เทคนิคในการตกปลานิลยังไงก็ ถามเข้ามาได้นะครับผมหรือว่าแชร์ประสบการณ์สิ่งที่น้าๆคิดว่า เขาเชิงแลกเปลี่ยนนะครับผม ไป โอเคไม่มีอะไรแล้วเขินมากเลยตอนนี้ถ้ามาทำภาษาประมาณแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับผมใครที่ดูคลิปมาถึงจนตอนนี้นะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆนะครับผมที่เข้ามาดูเทคนิคบ้าๆบอๆของการนักตกปลาพาเพลินนักตกปลาแบบบ้านๆฉบับบ้านๆนะครับผม ใครที่หลงมาดูตอนนี้นะครับก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งครั้งนะครับอย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะเพราะว่าสิ้นปีนี้ผมมีเป้าหมายถึง 10,000 Subscribe นะครับผมยังก็ฝากช่องน้อยๆช่องนี้นะครับไว้เป็นกำลังใจอ้อมอกอ้อมใจของ FC ทุกๆท่านและก็คุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับอ่ะไปยังไงก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ทำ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 ตุ้งตั้งตุ้งตั้ง